ใช่ครับเป็นเจ้าที่หรือเป็นยามก็ไม่รู้เพราะว่าไม่เห็นมอเตอร์ไซค์สงสัยเจ้าหน้าที่ออกจากด่านนั่นแหละครับคิดว่า
ยาม อ๋อค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวคงจะ
ไม่ใช่นะเจ้าที่พวกที่ขับมอเตอร์ไซค์ครับคิดว่าเจ้าหน้าที่ออกจากด่านมามาช่วยครับ
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวน่าจะเรียบร้อยไม่มีปัญหา
แล้วก็อีกจุดนึงตอนนี้รถไอ้ที่เราดีขาออกก็ติดจังเลยตั้งแต่หลักสี่มายันสนามบินไม่รู้ติดอะไรครับ
ในในด่วนในคู่ขนานนะคะคุณแป๊ะ
ช่องทางด่วนครับ
ในช่องด่วนแล้วคู่ขนานไปได้ไหมคะ
คู่ขนานก็ติดเหมือนกันครับเพราะมันมาประจบเข้าตรงเจเลงครับ
อ๋อ
มันก็มาประจบเข้าตรงเจเลงเนี่ยไม่รู้มันติดอะไรครับ
ค่ะ
แต่แต่ตรงที่ก่อนจะถึงหลักสี่ก็มีรถ
แบบ
รถทำไฟอยู่เลนขวาสุดมันก็ติดอยู่แล้วแต่เลยจากรถเขาทำไฟมาก็ติดอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
แต่มีรถเขาทำไฟฟ้าอยู่ช่องทางด่วนเลนขวาอยู่ก่อนหลักสี่แต่เลยมามันก็ติดอยู่แล้วครับ
ค่ะนะคะยังไงเดี๋ยวฝากคุณแป๊ะดูด้วยนะคะว่า สาเหตุที่แบบมันติดนอกจากเจ้าหน้าที่ดูแลไฟแล้วนะคะมีเรื่องอื่นอีกไหมนะคะ
ครับผมอ่าตอนนี้คุณแป๊ะก็มาถึงตรงที่ หน้าสถานีรถไฟเก่าก็ไหลได้ได้ลื่นนะครับได้เยอะหน่อยได้คล่องตัวหน่อยนึงครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คิดว่าจะเป็นปัญหาที่มาคู่ขนานมาออกมาร่วมทางด่วนครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะไหลได้เรื่อยๆหน่อยครับจะไม่เห็นอุบัติเหตุครับ
ค่ะดีค่ะดีค่ะแล้วขาเข้าเป็นไงบ้างคะขาเข้า
ขาเข้าก็ใช้การได้ดีครับ
อ่า
โล่งดีครับขาเข้าครับ
ค่ะค่ะ ก็ขอบคุณมากคุณแป๊ะนะคะที่เพิ่มเติมให้นะคะ
ตอนนี้ก็แดดอ่อนครับแถวดอนเมืองนี่ครับแดดอ่อนครับ
ค่ะ
อ่าขอตอบไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากคุณแป๊ะพระแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะก็วิภาวดีรังสิตในฝั่งขาออกจากหลักสี่ไปนะคะจะมีเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ ซ่อมไฟอยู่ในช่องทางด่วนนะคะอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รถชะลอตัวนะคะแล้วก็เลยไปเป็นทางร่วมทางแยกรถจากคู่ขนานที่จะเข้าด่วนด่วนออกคู่ขนานนะคะเลยทำให้ รถนั้นชะลอตัวยังไม่มีสาเหตุอื่นนะคะถ้าถ้ามีสาเหตุอื่นยังไงท่านใดที่กำลังจะผ่านหรือว่าใช้ฝั่งตรงข้ามมองเห็นก็เพิ่มเติมข้อมูลกับจสร้อยได้นะคะกดดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปดโทรฟรีนะคะทั้ง ดี แท็ก ทั้ง True ทั้ง เอ ไอ เอส ค่ะนะคะ แล้วก็มาที่ เรื่องที่ธนาคารออมสินนะคะก็ช่วยค่ะนะคะช่วยสำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านกันนะคะว่านะคะถ้าหากว่าดอกเบี้ยมันแพงเนี่ยนะคะ เราก็คงไม่จ่ายดอกเบี้ยบ้านกันให้แพงนะคะเราจะจ่ายดอกบ้านดอกเบี้ยบ้านที่แพงกันไปอีกทำไมนะคะก็เพียงแค่ย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินนะคะก็จะทำให้จ่ายดอกเบี้ยนั้นน้อยลงค่ะพอจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงปุ๊บมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินนะคะสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินค่ะซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระที่อยู่อาศัยนะคะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะในสามเดือนแรกค่ะสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทำให้ผ่อนสบายนะคะ ผ่อนสบายสูงสุด สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งก็ยื่นกู้กันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเป็นต้นมานะคะ จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้นะคะ โดยได้อนุมัติและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะคะ แล้วก็ที่ช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ด้วยนะคะ สามารถที่จะยื่นกู้ได้ทั้งที่ธนาคารออมสินทุกสาขา แล้วก็ที่แอปพลิเคชัน MyMo ด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันนะคะ สอบถามได้ค่ะที่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ จี เอส บี Contact Center
แจ้งปิดเบี่ยงจราจรเพื่อก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งส่งผลให้การจราจรหนาแน่นบนถนนหลานหลวง แนะนำให้ใช้ถนนนครสวรรค์หรือถนนบำรุงเมืองทดแทนครับ และเลี่ยงแนวก่อสร้างบนถนนเพชรบุรี บริเวณแยกราชเทวี ประตูน้ำ ไปใช้ถนนศรีอยุธยา ถนนราชวิถี หรือทางด่วนยมราชแทนนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สาม สอง และติดตามข้อมูลโครงการได้ที่ Facebook โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย รฟม.ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ครับ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอันนั้นสามสิบอันนี้สี่สิบอันนั้นสามสิบอันนี้สี่สิบเอออะไรสามสิบอะไรสี่สิบอ่ะก็น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งพันท้ายอ่ะสิสูตรลดน้ำตาล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกลือโซเดียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยเด็ดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความใส่ใจไม่ว่าจะทานกับเมนูไหนก็อร่อยครบจบในขวดเดียวน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งพันท้ายลดน้ำตาล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกลือโซเดียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น นี่นี่รู้ไหมใช้ Easy Pass วันไหนคุ้มสุด
ก็วันอังคารไง คุ้มสุดๆ
ไม่ Easy Pass นะไม่ใช่จ่าย ต้องวันอาทิตย์ต่างหากล่ะ ตลอดเดือนมิถุนายนถึงกันยายนนี้ สมาชิก Easy Pass ที่สมัคร Exact Reward และใช้จ่ายค่าผ่านพิเศษทุกวันอาทิตย์ รับทันทีคะแนน Easy Point คูณ สาม สะสมไว้แลกดีลเด็ดๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Exact Portal ทุกสัปดาห์ คุ้ม Easy กว่านี้มีอีกไหมล่ะ อย่ารอช้าดาวน์โหลด Exact Portal ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play
แกแกไปเที่ยวทะเลกัน ไม่เอาอ่ะ งั้นไปคาเฟ่ ไม่อยาก ไปกินหมูกระทะ กลัวอ้วน โอ๊ย ถ้าจะ art ขนาดนี้ต้องไปเมโทรอาร์ตแล้วแหละ แลนด์มาร์คใหม่สำหรับคนรัก art ถ่ายรูปสวยทุกมุม enjoy งานศิลป์ได้ทั้งวัน แล้วยังมีเวิร์กช็อปและ art market ให้ art ตัวแม่ได้ช็อปตลอดปี แม้แต่เลือดกรุ๊ปบีก็ไม่เหงา ไปเจอกันที่เมโทรอาร์ต เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธิน
พี่จอดรถไม่ถึงห้านาทีอะค่ะพี่ออกมารถพี่ก็หายไปแล้วอะค่ะ พี่ก็ชี้หน้าเขาแล้วก็บอกให้เขาจอดรถเขาก็เร่งเครื่องเลยค่ะทีนี้เพื่อนบ้านที่ก็ตามออกไปเนี่ยเขาเห็นพอดีเขาก็กดผู้ร้ายให้อยู่ในรถอะค่ะ
ครับ
พออยู่ในรถเสร็จปุ๊บเขาก็ไปตามตำรวจมาค่ะ
เหตุด่วนเหตุร้ายไม่คาดฝัน เมื่อคุณไม่รู้จะพึ่งใคร เราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้คุณ
ก็คือเหมือนจะชนทั้งแม่บ้านเขาตกที่พรเราก็เลยตะโกนโวยวายเสียงดังคือเขาก็นึกไม่ออกว่าเขาจะโทรที่ไหนพอดีที่มีแอปจสร้อยอยู่พี่ก็เลยอ่ะลองกด เอส โอ เอส จสร้อยดูเนี้ยค่ะ
ให้ ทางสายตรวจเนี่ยช่วยไปดูอีกแรงหนึ่งนานไหมครับ
แป๊บเดียวค่ะคิดว่าประมาณสิบห้านาทีไม่น่าจะเกินนะคะ
และคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมีแอป เจ เอส ร้อยติดตัวไว้ โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
Road Safety Life Safety ถนนปลอดภัย ชีวิตปลอดภัย
มากกว่าปลอดภัยคือพร้อมเต็มใจช่วยเหลือ
เอส โอ เอส จสร้อยสวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเดี๋ยวขอไปคุยกับทางคุณเกียรติศักดิ์นะครับ
ครับเป็นถนนเทพรัตน์บางนาตราดขับขี่ในมาในช่องทางด่วนนะครับ
ระดับบางปะอินมุ่งหน้ามาที่วังน้อยค่ะ ตรงกิโลเมตรที่ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ในช่องทางคู่ขนานของฝั่งขาออกนะ ซึ่งเป็นรถพ่วง บรรทุกสินค้ามา แล้วก็ไปชนตรงป้ายที่ เป็นลูกศรที่ชี้ทางนะคะว่าเป็นช่องด่วนช่องคู่ขนานนะคะ แล้วก็ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงค่ะนะคะ ทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยเคลื่อนย้ายลำบากนะเพราะว่าสินค้าที่บรรทุกมาเนี่ยไม่ไม่ได้อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ต้องใช้ว่าต้องใช้คนเนี่ยมาช่วยกันย้ายของออก เพราะว่าถ้ายกมาทั้งอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวสินค้ามันก็จะหล่นเสียหายอีกนะคะ เพราะนั้นก็เลยต้องใช้แรงคนมาเคลื่อนย้าย พอถ่ายของเสร็จแล้วถึงจะใช้รถยกเนี่ยยกรถคันนี้นะคะ แล้วก็ลากออกไปค่ะ เพราะฉะนั้น คือ เจ้าสารสอบถามไปนะคะ โอ้เจ้าหน้าที่บอกว่า ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงนะคะ เหตุนี้เกิดตอนประมาณตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่บอกว่าในจุดตรงที่เกิด รถที่ตะแคงเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะสลัวสลัวค่ะนะคะ คนขับก็คงจะ มองไม่ค่อยชัดกับกับป้ายตรงนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับ ขึ้นไป เพราะตรงนั้นมันจะเป็นเนินนิดนึงนะคะ ก็เลยขับขึ้นไป พอพอเห็นว่าเป็นเนินปุ๊บก็คงจะหัก พอหักปุ๊บพลิกตะแคงเลยนะคะ ซึ่งคนขับนั้นปลอดภัยค่ะนะคะ ในตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้รถทางด้านของพหลโยธินในฝั่งขาออกช่วงของกมห้าสิบเจ็ดนะคะ ที่ บางปะอินมุ่งหน้าไปทางวังน้อยนี้นะคะ การจราจรก็จะชะลอตัวเพราะว่าต้องปัดรถให้ไปวิ่งในช่องทางด่วนทดแทนนะสำหรับท่านที่ใช้เส้นทางอยู่ในในตอนนี้นะคะ ส่วนในฝั่งกลับกันฝั่งขาเข้าเนี่ยไม่มีปัญหาอาจจะมีรถชะลอดูบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ไม่กระทบเท่าไหร่ค่ะ คุณวิมลอยู่พัฒนาการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวีนาครับ
ค่ะ ตอนนี้
ถ้าพัฒนาการตอนนี้นะจากศรีพัฒน์มาที่ อ่า แยกเอ่อ ไอ้ที่จะขึ้นสะพานข้ามแยกคลองตันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ่ามาได้ดีนะแล้วก็จะมาเริ่มติดก็คือ เชิงสะพานทางขึ้นแยกคลองตันเลยที่จะไป อ่าเพชรบุรีนะฮะ
โอ้ยังช้าอยู่เลยเหรอคะ
อะไรนะฮะ
อืมยังช้าอยู่เลยเหรอคะตอนนี้
ยังช้าอยู่ฮะยังช้าอยู่ฮะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็อ่า เลนซ้ายสองเลนที่จะไปติดไฟแดงแยกคลองตันก็ไป ไปได้ตามจังหวะสัญญาณไฟนะ
ค่ะ
อ่าแต่ฝั่งกลับกันใช้การได้ดีนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็รายงานไว้เป็นข้อมูลนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วในในคุณคุณวิมลเนี่ยใช้ขาเข้าหรือขาออกอะคะ
ขาเข้าฮะตอนนี้ผมเบี่ยงผมว่าผมจะไปซอยทองหล่อฮะผมคงไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผมจะมาใช้ปีดีซอยสี่สิบห้าแล้วก็ไปตัดออกเอกมัยซอยยี่สิบแปด
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยแจ่มจันทร์ไปออก ทองหล่อ
อืม อันนี้คนรู้จริงรู้เส้นทาง ลัดเลาะ
ฮะ มันมันเร็วกว่ากันเยอะเลยฮะถ้าเราจะเข้าทองหล่อนะไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอข้ามสะพานนะ
ค่ะ ค่ะใช่
มาปีดีตอนนี้ปีดีพนมยงค์ก็ใช้การได้ดีนะฮะ
ใช่เลย ค่ะ
ฮะ
แล้วก็มาทะลุสี่สิบเอ็ดออก ทองหล่อ ออกเอกมัยออกทองหล่ออ๋อ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัดออกเอกมัยแล้วก็ไปตัดเข้าซอยแจ่มจันทร์ออกซอยทองหล่อ
ค่ะ เยี่ยมเลย ดูใน
นะฮะแจ้งไว้เป็นข้อมูลนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณวิมลสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คนที่ทราบเส้นทางแบบเลี่ยงเลาะแบบนี้นะคะ ก็จะได้เปรียบ เพราะว่าตอนนี้บนถนนเพชรบุรีในฝั่งขาเข้าก็ยังรถเยอะอยู่นะคะ รวมทั้งในเส้นทางทางเอกมัยที่จะมาออกเพชรบุรีด้วยนะคะ ก็การจราจรเนี่ยจะไปได้ช้าก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้รถบนเพชรบุรีเนี่ยสะดุด เพราะว่า ก็จะมีรถในซอยที่จากเอกมัยจากทองหล่อนะคะ จากทางล้อมโฟงที่ออกมาเลยทำให้ต้องเฉลี่ยรถกันก็จะสะดุดทำให้รถทางตรงเนี่ยสะดุดไปด้วยนะคะนะคะ ก็ตั้งแต่เช้ามาแล้วล่ะนะคะ ที่ทางจากพัฒนาการเข้ามาคลองตันนั้นการจราจรวันนี้เนี่ยรถเยอะมากก็ยังคงเคลื่อนตัวช้ากันอยู่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงของหลังเที่ยงค่ะตอนนี้เราไปพักกันค่ะ
เอา โปรวันอังคารสองชุดครับ
ค่ะไปแลกซื้อซื้อปลาจัมโบ้หรือว่านักเก็ตพาทูไหมคะจาก
ไม่เอาครับเอาแต่ซอสพริกอย่างเดียว
ค่ะ เป็นโปรนะคะของจริงนะคะรับแต่ซอสพริกนะคะ ลูกค้าเลือกรถสมาร์ทหน้าต่างไปได้เลยค่ะ
ครับผม เหรอ เงินสดนะครับ
ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวง วงชน
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบสองนาฬิกากับผมณัฐพงษ์รอดกันภัยครับทนายความหมอบีพร้อมเดินหน้าสู้คดีเต็มที่ยืนยันมั่นใจในพยานหลักฐานสักครู่กลับมาติดตามครับ
ผมแห้ง ผมเสีย ผมแตกปลาย ผมพังกลับมาปังได้ ด้วย Green Bio Super Treatment Cream กุล่าท้าให้ลอง ด้วยยอดขายกว่า สองร้อย ล้านซอง หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
นี่ไม่ใช่ข่าวต้นชั่วโมงไม่ใช่ข่าวด่วนแต่เป็นข่าวดีดีสำหรับผู้ที่มีอาการเสียวฟันเพราะวันนี้ยาสีฟันเทพไทยเขามีสูตรช่วยลดการเสียวฟันแถมยังดีต่อเหงือกป้องกันฟันผุลดคราบฟันลดกลิ่นปากในราคาที่ไม่แพงอย่างขนาดเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใช้ได้นานเกือบหกเดือนเพราะใช้แค่นิดเดียวยาสีฟันเทพไทยสูตรลดการเสียวฟันช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพงเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด ทรีทเมนต์บำรุงผม Green Bio มีให้เลือกถึง ห้า สี ห้า สูตร ทั้งสูตรซองสีน้ำเงิน สีเขียว สีส้มทอง สีชมพู และซองสีแดง โปรดระวังสินค้าลอกเลียนแบบ ของแท้ต้อง Green Bio เท่านั้น
เมื่อลำไส้ดี ชีวิตก็ happy ดีโทบิดูแลตัวเองให้ดีในทุกวัน เลือกดีโทบิมีโปรไบโอติกเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะดีโทบิ
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ตัวยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน
ทนายความหมอบีเปิดปากครั้งแรกหลังเจ้าหน้าที่กองปราบเข้าจับกุมยืนยันมั่นใจในพยานหลักฐานและเผยมีมากกว่าที่เคยให้การกับตำรวจพร้อมประกาศเดินหน้าสู้คดีเต็มที่คุณนิติพลชัยพฤกษ์รายงานครับ
ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเข้าจับกุมนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือที่รู้จักในชื่อหมอบีโดยล่าสุดทนายความส่วนตัวได้ออกมายืนยันชัดมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมพร้อมเผยเตรียมพยานหลักฐานสู้คดีมากกว่าที่เคยให้การไว้โดยนายกสันบัญญาชัยรักษาทนายความของหมอบีเปิดเผยทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวว่าหลังจากทราบการจับกุมเมื่อคืนที่ผ่านมาตนได้พูดคุยกับลูกความแล้วและจะดำเนินการตามกระบวนการตามกฎหมายเต็มที่โดยยืนยันว่ามีพยานหลักฐานครบถ้วนที่จะต่อสู้คดีอย่างโปร่งใสเมื่อถามว่าหมอบีมีความกังวลหรือไม่ทนายความระบุว่าความกังวลเป็นเรื่องปกติของผู้ต้องเผชิญคดีแต่ย้ำชัดว่าไม่ได้กังวลในประเด็นการต่อสู้คดีเพราะเชื่อมั่นในความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่พร้อมยืนยันว่าลูกความของตนยอมรับในทุกขั้นตอนและพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สำคัญทนายความเปิดเผยว่าได้เตรียมเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งมีมากกว่าที่เคยให้การกับตำรวจไว้ก่อนหน้านี้เพื่อใช้ยืนยันความจริงในศาลโดยจะดำเนินการตามกรอบของกฎหมายอย่างรัดกุมสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดนายกสารแจ้งว่าช่วงเช้าวันนี้ตนยังติดว่าความคดีอื่นอยู่และจะเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามในช่วงบ่ายวันนี้เพื่อเข้าร่วมกระบวนการตามกฎหมายส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวนั้นยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดในตอนนี้ก่อนจะตัดสายไปทั้งนี้จะต้องติดตามว่าการต่อสู้คดีของหมอบีจะไปในทิศทางอย่างไรและหลักฐานที่ทนายยืนยันว่ามีมากกว่าที่เคยให้การไว้จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อิทธิพลชัยพฤกษ์รายงานครับ
ผลกระทบจากพายุคาจิกิทำให้มีฝนตกในพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดพิษณุโลก ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มสูงขึ้นแต่ยังคงต่ำกว่าตลิ่ง คุณสุรเชษฐ์มากรรายงานครับ
จังหวัดพิษณุโลกและผลกระทบจากพายุคาจิกิถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว แต่รัศมีของการเคลื่อนตัวของพายุก็ยังครอบคลุมทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกด้วยส่งผลทำให้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเกิดฝนตกพรำๆหรือว่าฝนโปรยกำลังอ่อนตลอดทั้งวัน แต่ประชาชนก็ยังคงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ ในขณะที่แม่น้ำน่านยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้น อันเนื่องมาจากการที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ได้พยายามพร่องน้ำให้เขื่อนออกวันละ ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะมีปริมาณน้ำเก็บกักเกินกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อเป็นการรับน้ำใหม่จากพายุคาจิกิที่จะเข้ามาสู่เมืองน่านในคืนนี้ โดยปริมาณน้ำช่วงท้ายน้ำหลังเขื่อนนเรศวร วันนี้ที่จุดวัดน้ำ เอ็น ห้า เอ ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกวัดได้ เจ็ด เมตร หกสิบสาม เซนติเมตร สูงขึ้นกว่าเมื่อวาน สองถึงสาม เซนติเมตร ปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แต่คาดว่าจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ยังต่ำกว่าตลิ่ง ซึ่งในขณะนี้ประชาชนสองฝั่งแม่น้ำน่านต้องใช้มาตรการเฝ้าระวังน้ำเอ่อท่วม ซึ่งทางกรมชลประทานก็จะพยายาม control น้ำไม่ให้มีผลกระทบต่อประชาชน สุรเชษฐ์มากรรายงานจากจังหวัดพิษณุโลกครับ
นายประกรณ์ นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกากล่าวถึงกระแสข่าวกระทรวงคมนาคมทำหนังสือหารือเกี่ยวกับการดำเนินโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย โดยจะนำงบกลางมาใช้ชดเชยให้กับผู้ประกอบการรถไฟฟ้าสายต่างๆ ระหว่างที่ถูกขอไปครับ ระหว่างที่กฎหมายทั้งสามฉบับยังไม่ผ่านสภา ซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความว่ากระทรวงไม่สามารถเสนอขอรับการจัดสรรงบกลางมาใช้เนื่องจากไม่ใช่เรื่องจำเป็นเร่งด่วน โดยนายประกรณ์ระบุว่ายังไม่ได้หารือ เพียงแต่เป็นการพูดคุยกันเฉยๆ
งานทุกอย่างมีบุคคลซึ่งมีชีวิตจิตใจ มีความนึกคิดเป็นผู้กระทำ ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงาน เช่น ไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับงาน ผลงานที่ทำก็ย่อมบกพร่อง ไม่คงที่ ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติมีศรัทธา เข้าใจซึ้งถึงประโยชน์ของงาน พร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความสามารถ งานจึงจะดำเนินไปได้โดยราบรื่น และบรรลุผลตามที่มุ่งหมาย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานไว้เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก
รับฟังข่าวครั้งต่อไปในเวลา สิบสามนาฬิกา ณัฐพงษ์ ราชจันทร์ไพศาลข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีครับ
สถานีวิทยุจสร้อยวิทยุข่าวสารและการจราจร สถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระข่าวสาร บันเทิง เพื่อความมั่นคง และความปลอดภัยสาธารณะ ตามรอยพระบาทยาตรา อุโมงค์ประชาเป็นสุข
หลายครั้งในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ห่างไกลกันดาร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพบว่าราษฎรในพื้นที่เหล่านั้นมักประสบปัญหามากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป และทุกครั้งจะทรงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือราษฎรเหล่านั้นอย่างเต็มกำลัง เช่นเดียวกับราษฎรบ้านน้ำรีพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านซึ่งแต่เดิมมีอาชีพทำไร่เลื่อนลอยโดยการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งแผ้วถางและเผาป่าจนผืนป่าถูกทำลายลงจำนวนมากกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เกิดขึ้น เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการพัฒนาพื้นที่ที่ถูกทำลายและฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ขณะเดียวกันต้องป้องกันไม่ให้ป่าไม้ถูกบุกรุกมากกว่าเดิมโดยให้ราษฎรในพื้นที่มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าเพื่อให้คนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนและนั่นคือจุดเริ่มต้นของโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงภูพยัคฆ์ตามพระราชดำริในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตลอดจนความเชื่อในการทำไร่ที่ไม่ถูกต้องของราษฎรด้วยการส่งเสริมให้รู้จักการทำการเกษตรปลอดสารพิษ หยุดการบุกรุกพื้นที่ป่าเปลี่ยนการทำนาเป็นแบบขั้นบันได รวมทั้งส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาว โดยโครงการได้จัดทำแปลงทดลองให้ชาวบ้านเข้ามาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน ในส่วนของการแก้ไขปัญหาป่าเสื่อมโทรมมีการจัดทำโครงการปลูกป่าทดแทน